พี่อ้ายเจ้าน่ะได้ว่าซั่น
มาอยู่น้ำค่อยเฮ้อ
มึงดูว่าซั่น
มีแต่พี่
ไปไปลูกก็กินข้าวลูกไป
ไปซื้อขนมกับพ่อใหญ่เร็วๆเร็วๆ
ว่าไงหนู
ไปซื้อ
ไปหา
เมื่อน้ำ
ไป
เงิน
ค่อย
ไปไป
ง่าย
มาอยู่น้ำค่อยเนาะ
นี่
เอาเงินมาน้ำเสียโทรศัพท์โทรศัพท์
นี่คือคนจักก็ตึงบอบนี่
แทนเอาเงินนำพ่อใหญ่หน่อยเร็วๆ
เดี๋ยวยิ้มเปิ้ลโลด
ไปเร็วนี่
เบิ่งอบ เบิ่งอบเนาะ
โอ้ยด่ากันนะเทียนเกียร์ดิ
เอา
สู้ด่า
เอาเบิ่งหยังก็บ่เบิ่งบัดนี้ไปซะก็บ่ไป
นี่เด้อบนี่เร็ว
โถอบเบิ่ง
เออ
บดสิติดแม่
ของมันก่อนเอาของมัน โอ้
มันหูแม่มันสิอย่างนี้
เบิ่งอบ
นี่เงาะนี่
เอางอกเหลือลูกเดียว
เงาะ
ขนาดในซ้ำแยงนี่ทอง
เออ
น่ะบัดเงาะผัดเอา
เอา
เอออย่ากัด
ของโม
ขนาด
แกะแกะแกะอย่าให้มันกัด
มองเก่าบ่
ศูนย์หลัก
บัดเงาะผัดเอาของโม
อยู่ในบ้าน
ศูนย์อยู่บนเลยเฮือนบุกวน คนปั๊มน้ำ
อยู่ปุ่โอ้ย
โตเปิดกล้องบ่
ทำแยกกัน
ไป
สบายดีพี่น้อง
เอาแล้ว
สบายดีพี่น้องไปไป
ไปแทนไป
ทางของบ้านใหญ่เลยก็เข้าหลังอยู่ดิ
เราบ่ยากดอกแท่นนะเดมันไปเลยเนาะ
บ่ในบ้านส่งตักตูนนี่บ่เขาลัดอยู่นะเพื่อน
บ่ผมมีสลัดตรงสุดตูน
ลาดนั่น
เลยไปอันเด้ห่านข้าเด้ทั้งเฮือน
โอ้ยลัด ว่าไปหากูนี่มันบ่มีผู้ใด
เลยสามแยกไปอันเด้
เออเขาทางพุ่นเขาบ้านใหญ่นะทะเส้นเขาบ้านใหญ่นะเขาลัดนะเออ
ลุมเพื่อนนิ่งกันเด้
กับบ้านส่งตูนแล้วเขาลักลาดบ่ให้บ้านนั้นน้าปังออกมา
อื มเนาะสู โหดร้าย
ไปแม่มินบัดทำไมมา จะได้ส่งกันเสียก่อนไง
บ่ได้คบไปกินหยังดอก
เอา
<coughs>
เรียนมาหลอดได้พอไหน
บอกไปเสื้อเฮานี่นะ
มึงจะนั่นแม่มึงบอก
แล้วมึงสิเมื่อแล้วมึงสิมาใหม่อีกบ่ทอน
ไปอยู่พุ่นแล้วแล้ว
บ่เมื่อบ่มาแล้ว
แน่ก็เอามันเมื่อเลยซะ
เมื่ออยู่น้ำไผ่ซะ
ฮะ
ก็อยู่น้ำเฮาดิ
อืม
เอาแม่
ก็อยู่นำแม่มันน่ะแม่มันก็สิเมื่อนะ
มึงว่าอะไรไพ่สั
มาน้ำพ่อกับแพน
พอแป้งท้ายหรือไม่ที่ย่ามันสิมา
มึงอยู่น้ำแม่มึงสิ มึงบอกหัวปบตึงกูสิ
วุ่นวายสหายาพี่น้องเอ้ยโควิด
เป็นตะยาน
อยู่บ้านไผบ้านมันในบัดนี้
แล้วฉันมาทำไม
แจ้
นะ
งข่าวเป็นทางการเนาะพี่น้องเนาะ
เมื่อละ
นางมีนางก็เตรียมเสื้อผ้าเรียบร้อย
ไป
นางสิมาญี่ปุ่น
ใคร
เอา
นางมีนะ
แม่บ่ขึ้น
อืม
ไปน้ำไผ่นะ
นางเตรียมเสื้อผ้าแล้ว
แทน
สิหอบเมื่อแหละ
ไปน้ำไผ่
อืม
ตายแหละ
นะพดเอา
พูดแม่เจ้าพูด เนาะ
เอาไปที่เขานี่คนกระเป๋าหมู
เออมันคือขืนโหลดวะ
กูไม่กินแก่แล้ว
ห้องมึงจะไฟ
เออมันจากเมื่อบ่ อื
บายบายปูบายบาย เวลาพี่ตายแล้วมึงอะทอน
ม
บายบาย
เอ๊ะ
พี่ ซันดี้
เพิ่นไป
จุ๊บจุ๊บ บายบายปูกันบายบายปูกัน
ต่อไปไปแล้ว
ระวังมาเงาะลงเด้อสู
เอาออกแล้วในมันอ่ะงอนอ่ะ
เงาะลงคอเด้อ
บ่เอาออกแล้วบ่ในมันอ่ะ
น้องมีนะเก็บเสื้อผ้าเรียบร้อย เมื่อถอนสะคอน โอ้ย
บายบาย
เราอยู่บ้านนะคือหมู่คำบ่เป็นหยังตี
คือมูคำ
บ่เป็นหยังเขาก็บ่ให้มา
บ่มีกันได้ คุณมาหาผัวแล้วแหละหาเมียแล้วแหละบาดนี้
หาละเมื่อ
เอาเท่าแพนเนี่ย
นางสิได้เมื่อล่ะพี่น้อง
เอาสัตว์ ขอบใจเด้อแม่ไม่นี่เท่านี่
เดี๋ยวเราลืม
ไปขนออกมาของนะมาตั้งไว้ตรงนี้
จะสิเมื่อยนี่ติอามีแต่บ่กินฮอดอันบ้านสีเขียวติ บ่กินฮอดติ บ่
มันสิเมื่อได้จักมื้อถามแค่นั้นแหละ
เขาคือสิให้มา
เอา กะอัน อยู่พี่ก็บ่ได้เฮ็ดหยังอยู่ซื่อ
อยู่พูนเฮ็ดหยังซะ
อ่ะอย่างน้อยก็ไปหาเลาะถ่ายคลิป
สาเหตุที่เมื่อน่ะคือเมื่อถ่ายคลิปหั้นแหละ
เขาบอกว่าให้อยู่ไสอยู่หันเพราะบ้านเขาก็ประกาศนะก็บ่ได้มีปัญหา
เดี๋ยวมัน เรื่องของเรื่องมันเที่ยวเมื่ออยู่คุมื้อ
เดี๋ยวพัดสิว่าเอ้าผู้นั้นเพิ่นคือยังเที่ยวไปเที่ยวมานะ
ผู้นั้นน่ะคือไผ มึงใช่ไหม ไปหุบเอาให้เบิดเลยนะเสื้อผ้ามึงนะ
นี่ไง อันนี้ก็เจียวมาปลูกเตรียม
เอาของมึงติ
ปลูกพี่ช้างมันบ่มีหนห้า
กะเพรา เอาเขาหักนะ
ไปเน็บใส่มันกับ ติด
ติดเสียติดติด
ติดติ บุรพานี่ใด
โอ้ยง่ายโพด
น่ะคอยเอามาปลูกกันต้นมักใหญ่หนึ่ง
ไปเอาออกมาเสื้อผ้านะของนะที่เก็บไปนะเร็ว
เจ็บ
เดี๋ยวนี้ จักมือแล้วพี่น้องเอ้ยพูดแล้วโควิดซาพูดแล้วจะเจอกันสำคัญที่ล่องบัดนี้
ถือใจกลัวไหม
อ๋อถูกใจกูเอา
ปรับเปลี่ยนใจบ่เมื่อซะแล้วเนาะส่งไหมคะ
อันนี้คือเสบียงอาหาร
เสื้อผ้า
คือหมู
ไส้ไก่นะ
เอาไปกินว่า หมูสับเอายังๆอยู่เลยนะ
คือเอามือหน่อยแท้ คือเอามือเบิดตู้นะ ก็
ไปอยู่3 มื้อ อันนี้หมู
มาอยู่สกอน
สามมื้อ
จะ3 เดือนนี่
ของมันบ่มี
สามมื้อหนึ่งได้พี่น้องเลย
มันเอาเอียงในมือวะ เสื้อผ้า
ของเพิ่นไปเอาของ ไปมาแล้วใส่กบมา
เธอก็มาปลายเทียงคำบักมอสนั่นแหละเขาเอามาใหายสิยากซะ มันบ่ได้ยาก ของภายนี่
เดี๋ยวอัน ใครจะได้รถเดี๋ยวสิขี่รถสีแดงมาปาเทียงหมด ให้มันขี่มา
เอาเพิ่นมาเองมันบ่ได้มาส่งบ่
รถค่อยมี
เออรถเพิ่นมี จักมื้อนี่ จักมื้อนี่มีมื้อนี่
จักยังบ่ฮู้
โควิดซาไปแล้วปีหน้า
ปีนี้เป็นปีที่เท่าไหร่แล้ว
ปีหน้านะท่านผู้ชมค่อยเจอกัน
เราเบิ่งผู้ก็สิออกได้นี่บ่แม่นของง่ายเด้นี่
ในบ้านก็มีคนติด
นะ
อืม อืม อิหยัง หือ
แล้ว
อืม
ใส่ได้แบบ
อันนี้หมู
กัดจริงอ่ะ
อืม อืม
อืม
อืม
ไม่ใช่ไทย
อืม
แจกรถทุกคน
<coughs> ปีหน้าพี่น้อง
อืม แต่บอลดบอนี่เออแม่เราบอกมันใหญ่
อืม
เตรียมตัวกลับพี่น้องเลย
ไผที่เบิ่งคลิปนี้ก็เข้าใจก็ตามนี้เด้อ พี่น้องโควิดมันแรง หาสิปล่อยมันเมื่อติดเชื้ออยู่พู้น เอ้า <laughs> บ้านมันมีคนติดเฮ้ย สิว่าแนวใดซะ
มึงเอาโควิดบอนี่นะมันได้แต่ไอ้มีมันสโกอยู่นะ ได้แต่อันเดียวนะ ลงอันเดียว
ใส่
ของทีนี้เลยตัว
ขาดใส่
นี้ก็บ่ได้ดอก
แนวโอ้ยสิฮะ
นะฮะ
ผักสิเหี่ยว
จะไปต้องถือ
ทำท่าหยัดนั่นหยัดนี่ยังบ่ทันอยากเมือ
มาส่งกันซะไป
อืม
สิไปซื้อเสบียงอาหารต่อ อยู่หาดคา
ซื้ออยู่ไส
โอ้ย เมื่อก็ได้พี่น้องค่ะให้เจ้าล่ากันก่อน ไปเลยพี่น้อง
อย่าลืมของมึงนะเท่านะจะนำมันสิเน่าก่อน
มันสีเน่าแม่หนูเนาะเท้าสีเน่าอุ้ยลืม ขอบใจเด้อกลับก่อน
เอามันมาใส่เนี่ย
มันก้นนะเพื่อนนั่นแหละ
เออ
เขาบอกไง
เหลืองบ่หรือแดง
เหลือง
อืม
โอ้ยหอนก้นดิ สิเมื่อน้ำตีอ่ะ มาไอ้มีผู้ไป
นางสไปแล้วท่านผู้ชม
ไปเลยไหนเมื่อน้ำบอกไป
อืม
เออไป
บอกอีแม่แล้ว
ยังไปน้ำได้นี่นะ
บอก
สั่งแล้ว
บอกหรือยัง
จะสั่งแล้วแต่กูไม่ได้บอก
สั่งยัง บอกเราสั่งยัง
เสื้อผ้าก็ซักเบิดแล้ว
ไปไหนไป
โอ้ยกูก็ว่าไปแหละ หากะสิไป
แล้วน้องเจกันมา
มึงดูหน้าหมูน่ะย่อย
น้องเจกันมานะ
อืม
คือเรียนมาตลอดตลอดเลิกกับเมียแล้วบอก
โอ้ย เลิกแต่หึง
เอา
ไปถอยออกไป
อืม นักเอียงมันวะ
หน้าหมู นางจะไปแล้วทุกคน โอ้ย
อย่าลืมทำกินเอง กับข้าวในตู้มี
มึงเคยเห็นกูทำกับข้าวกินเองติ
กุ้งก็มีปลาหมึกก็มี
สิให้กูเฮ็ดแนวใดกินวะ
ไก่กูก็ซื้อไว้หมูบดก็ซื้อไว้ก็ผัดกินกะเพรานี่
อืม ไผสิผัดปานกูเฮ็ดกับข้าวเป็น
เดี๋ยวจะเอากับข้าวมาส่งไว้เถียงไอ้มอส
อิหยังกับข้าว ปลาหั้นแหล้ว คันปลาลงโต่งนั่น
เดี๋ยวจะเอามาส่งไว้ฮั่น รถอีแดงก็เดี๋ยวให้มัน
มีแต่ปลา
เมื่อใดมาส่งเลยก็ให้มันขี่มาให้ โอเค ไปแล้ว
จักเดือนน่ะ 3เดือน
3วัน เอียง
<laughs>
ค่อยสิไปป่าเจ้าละเด้อ เอียง
หอบเสื้อผ้าไปแล้วพี่น้อง เอี้ยง เอา มันบ่อยู่ให้มึงจิกแล้วเอี้ยงเอ้ย ไปแล้วพี่น้อง มันบอกเราว่าเฮ็ดกับข้าวกินเองเด้อมันวะ กูเคยทำกินเองซะที่ไหนล่ะ มีแต่มึงทำให้กูแดกแต่ละวัน ไปแล้วพี่น้อง ขอบใจหลายพี่น้องเบิดซุผู้ซุคนที่ติดตาม เพราะว่า นะ เฮ้ยเฮ้ย มันอันนี้ มันติดโควิดในบ้านมันแล้วจำเป็นต้องเมือแล้วเพราะว่า เที่ยวเมือเที่ยวมานะ ตื่นเช้ามาแล้วก็กินข้าวเช้าแล้วแล้วก็เมือหาถ่ายคลิปหั้นนะ บ่เห็นกันหลายมื้อเติบพี่น้องบัดนี้นะเนาะ พู้นล่ะ <laughs> โอเค ส่ำนี้แหละ